สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช มีความเคลื่อนไหวสำคัญทางการเมืองเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาล่าสุดพรรคภูมิใจไทยต้องเสียผู้สมัครคนสำคัญคือนายฉัตรชัยชูแก้วหรือทนายหมูซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทยที่ถูกวางตัวให้อยู่ในเขต 2 ของจังหวัดสงขลา ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยว่าที่ผู้สมัครสสเขต 1สงขลาพรรคภูมิใจไทยนายประสงค์บริรักษ์หรือนายกแบนซึ่งถือเป็นเพื่อนสนิทและสมาชิกร่วมพรรคคนสำคัญ บอกว่าถือเป็นการสูญเสียบุคลากรคนสำคัญของพรรคที่ผ่านมาไม่มีใครทราบว่าทนายหมูจะมีปัญหาด้านสุขภาพเพราะเจ้าตัวมุ่งมั่นทำงานการเมืองอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ครอบครัวได้มีกำหนดการจัดพิธีรดน้ำศพณวัดโคกสมานคุณอารามหลวงตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา สำหรับทนายหมูนายฉัตรชัยชูแก้วปัจจุบันอายุ 51 ปีเป็นนักการเมืองอนาคตไกลที่พรรคภูมิใจไทยหมายมั่นปั้นมือให้ลงเขต 2 สงขลาอย่างมีความหวังเต็มเปี่ยมในการเพิ่มเก้าอี้พรรคจากที่มีสสเขตเดียวคือเขต 7 ที่มีนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อยืนหนึ่งและในการเลือกตั้งรอบใหม่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคซึ่งเคยประกาศบนเวทีเมื่อครั้งนำทัพเปิดตัว 8 ว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยพร้อมวลีเด็ดตอกเสาเข็มที่สงขลาเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยพรรคชูธงรบตั้งเป้าหมายให้ทนายหมูเป็นสสสงขลาคนที่ 2 ของพรรคภูมิใจไทยด้วยคุณสมบัติและผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นอกจากมีอาชีพเป็นทนายความแล้วยังเป็นที่ปรึกษานายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วย โดยในช่วงเวลาที่เกิดความสูญเสียขึ้นในครั้งนี้ถือเป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่จังหวัดสงขลา ล่าสุดพรรคชาติพัฒนากล้านำโดยนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภประธานพรรคพร้อมด้วยนายกรณ์จติกาวนิชหัวหน้าพรรคนายเทวัญลิปตพัลลภเลขาธิการพรรคนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีและคณะผู้บริหารพรรคเตรียมที่จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาจำนวน 3 เขตในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ โดยมีเขตเลือกตั้งที่ 2 เป็นตัวพลิกเกมด้วยการเปิดตัวส่งนายไตรนุ่มแก้วหรือจุรีแหล่งเล่าดาวติ๊กต็อกชื่อดังชิงเก้าอี้เขต 2 สงขลาทำให้สนามนี้มีโอกาสพลิกผันที่พรรคการเมืองใหม่ในสายตาคนสงขลาจะหันมาพิจารณาโดยมีจุรีเป็นตัวชูโรงแหวกทางให้คนรุ่นใหม่พรรคใหม่ได้แจ้งเกิดเนื่องจากตัวจุรีมีแฟนคลับมากอีกทั้งจุรีมีภูมิลำเนาเป็นคนสงขลาแต่ดั้งเดิมแถมยังเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยทำให้การช่วงชิงเก้าอี้เขต 2 มีโอกาสจับต้องได้มากขึ้น ทั้งนี้แต่เดิมพื้นที่เขต 2 ของจังหวัดสงขลามีนายศาสตราศรีปานหรือสสก๊อฟจากพรรคพลังประชารัฐครอบครองเก้าอี้นี้อยู่แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่ชัดเจนของผู้นำพรรคไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำให้เก้าอี้สสเขต 2 มีโอกาสสั่นคลอนอีกครั้ง ปัจจุบันยังต้องจับตาว่าสสศาสตราศรีปานจะต้องลุ้นว่าพรรคการเมืองใดจะส่งใครมาแบ่งแต้ม จากการวิเคราะห์เขต 2 คู่แข่งเต็งหนึ่งต้องยกให้พรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศว่าจะทวงคืนเก้าอี้สงขลาแบบยกจังหวัดอีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้ส่งนายนิพัฒน์อุดมอักษรหลานชายนายนิพนธ์บุญยมณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาชิงเก้าอี้พื้นที่นี้ด้วย และยังมีพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลหรือผู้การชาติเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมงานการเมืองกับพรรคสร้างอนาคตไทยของนายอุตตมะสาวนายนก่อนหน้านี้พร้อมประกาศชัดเจนว่าจะส่งสมัครรับเลือกตั้งในเขต 2 สงขลาด้วย และจากเก้าอี้ที่ว่างลงนั้นได้มีกระแสข่าวจากพรรคภูมิใจไทยระบุว่าจะส่งนายเจษฎาพงษ์ชูแก้วน้องชายนายฉัตรชัยชูแก้วหรือทนายหมูลงสมัครแทนพี่ชายที่เสียชีวิตเพื่อสานต่อเจตนารมณ์โดยนายเจษฎาพงษ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่